ซุมบ่รู้จัก ซุมเขาเจ้ารู้เขาเจ้าก็รู้เลย <coughs> ว่าเมืองสาเกตคือจังหวัด Roi Et เมืองตักกศิลาคือสารคาม เมืองพญาแลคือชัยภูมิ เมืองดอกบัวคืออุบล เมืองดอกคูณคือขอนแก่น ดอกลำดวน คือศรีเกษ สุรินทร์คือเวียงสาตั่ว บุรีรัมย์ บุรีรัมย์เมืองหยังล่ะบุรีรัมย์ มีบ่มีบ่มีพี่น้องบุรีรัมย์บ่ ลืมถามยายโสม เลามาเล่นนำดู๋ดู๋ บุรีรัมย์เขาเจ้าเอิ้นเมืองหยัง หนองคาย นครพนม สกล ลมแรงแรง เลยอากาศดี ดังบ่โด่งคือ ใส่แว่นตาก็ไหลลงไหลลง คุณพ่อคุณย่าเลาได้มาไว้ใต้รูดังแว่นตา ก็แต่แท้มันให้มันบ่อยู่มันบ่อยากอยู่หม้องเราอยากให้อยู่ มาพัดขากล้องสิตกลงถังน้ำแข็งซะน้อ ดนล่ะ บ่มีฝรั่งมาจ่ายค่าน้ำยาล้างจานให้ พี่น้อง พี่น้องเก่าผมอยู่อเมริกา เลามาจ่ายให้สองเที่ย สามสิบเหรียญ มาจ่ายค่าน้ำยาล้างจาน โดนแล้วบ่เห็นเลามา เลาไปจั่งใดมาจั่งใดบุ แม่นเลา How are you บ่บุซุมื้อนี้ เลาสบายดีบ่บุ บ่เห็นเลามาโดน น่าสิเป็นเดือนกว่ากว่าได้ล่ะ ผู้เลาเที่ยวมาจ่ายค่าน้ำยาล้างจานให้ว่า วิธีเช็ดช้อนแบบเที่ยเดียวแล้วเด้อ เช็ดแบบเช็ดช้อนแบบคนขี้คร้าน